ตามกันดูเรื่องข้าว 10 ปีนะคะ ซึ่งทางคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ บอกว่าพรุ่งนี้ค่ะ 20 พฤษภาคม กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์จะแถลงผลการตรวจข้าว 10 ปีนะคะ ก่อนที่จะเดินหน้าเปิดประมูลข้าวด้วย และล่าสุดความเคลื่อนไหวจากอาจารย์อ๊อดก็ออกมาบอกว่า ผมขอยุติการตรวจข้าวเนื่องจากว่าไม่อยากจะกลายเป็นประเด็นทางการเมืองค่ะ โดยคุณภูมิธรรมนะคะให้สัมภาษณ์บอกว่าตอนนี้ดีใจมากๆเลยที่ทราบข่าว เพราะว่าสื่อเนี่ยนำข้าวไปให้บริษัทเอกชนชั้นนำในการตรวจข้าว แล้วผลออกมาก็เป็นที่น่าพอใจเพราะว่ามันดีมากนะคะ ส่วนทางกระทรวงพาณิชย์ก็ให้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ดำเนินการตรวจสอบ และพรุ่งนี้จะมีการแถลงที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เวลา 11 นาฬิกา เบื้องต้นก็คาดว่าน่าจะเป็นไปในทางที่ดี คือหลังจากนี้จะต้องไปดูเรื่องของคุณภาพข้าว ไขมันแล้วก็สารต่างๆ ก่อนจะมีการเปิดประมูลค่ะ และตอนนี้ได้ให้องค์การคลังสินค้าและกรมการค้าภายในเข้าไปดำเนินการแล้ว หลักๆเนี่ยจะไม่แตกต่างนะคะ ก็ดูสัญญาให้รัดกุมป้องกันการประมูลแล้วก็ทิ้งงานสำหรับคุณภูมิธรรมบอกว่าสบายใจ ข้าว 10 ปีเนี่ยทานได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครยังคลางแคลงใจก็จะก่อดำเนินการให้เกิดความชัดเจน ก่อนที่จะมีการเปิดประมูล และล่าสุดนะคะอาจารย์อ๊อดค่ะ รองศาสตราจารย์ดร.วีรชัยพุทธวงศ์อาจารย์ภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก บอกว่า ขอยกเลิกการตรวจข้าว 10 ปี เนื่องจากว่าได้รับคำแนะนำจากผู้หลักผู้ใหญ่หลายฝ่ายบอกว่าไม่อยากให้เป็นประเด็นทางการเมืองที่ลุกลามไป ในส่วนผลการตรวจสอบจากห้องปฏิบัติการกลางแห่งประเทศไทย ที่มีนักข่าวอีกช่องนำไปมอบให้นั้น อันนี้อาจารย์อ๊อดไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตัวอย่างและผลการทดสอบนะคะ รวมถึงผลแลบที่กำลังจะแถลงข่าว โดยอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ในวันพรุ่งนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับอาจารย์อ๊อดแต่อย่างใด เดี๋ยวพรุ่งนี้ 11 นาฬิการอฟังกันนะคะว่าข้าว 10 ปีตกลงแล้วกินได้หรือเปล่านะคะ